วันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่านะพี่ฝนนะ
ไปเที่ยวที่ไหนเหรอ
ก็ไปเที่ยวทะเลดิ ตอนนี้อากาศไม่ค่อยดีอยากไปทะเลอ่ะ
อ๋อจริงด้วยแฮะงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนไปเก็บเสื้อผ้าก่อนก็แล้วกัน
ต้องไปเก็บเสื้อผ้าทำไมไปแป๊บเดียวทะเลอยู่หลังบ้านเรา
โอ้เออใช่จริงด้วยลืมไปซะสนิทเหรอ
ตามมาเร็วเข้า
ตามไปนะตามไป
บูบูบู
โบมาเร็วๆหน่อย
เจ้าโบ้ปั่นมาเร็วๆ งั้นก็วิ่งตามมาก็ได้ โบ้เป็นไงมั่งเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวโบก็ปั่นจักรยานตามมาเองอ่ะ
โอ้ถึงทะเลแล้วเห็นเปล่าแป๊บเดียวเอง
โอ้อย่างสวยเลยแฮะ
บรรยากาศที่นี่สดชื
โอ้ลืมไปเลยว่าบ้านเราอยู่ติดทะเลน่ะ
่น ใช่แล้วบ้านเราอยู่ติดทะเลข้างหน้าภูเขาข้างหลังทะเลใช่ไหม
ใช่แล้วสุดยอดไปเลย
ทำไมโบ้ยังไม่มาอีกอะ
นั่นไงโบมาแล้ว
โบ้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 
โบทำไมนายช้าจังอ่ะ
อะไรนะเจ้าโบ้จักรยานโซ่ติด อือหือ
โอ้โห แบบนี้จะต้องหยอดน้ำมันลงไปนะเดี๋ยวโซ่เขาจะพังนะรู้หรือเปล่า
พี่เอกเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นเร็วเข้าทุกคน
เจออะไรเหรอ
นั่นอะไรอ่ะ
ปลาวาฬ
อะอะไรนะ
ปลาวาฬ
อ๋ออ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวฉันบอกพวกนี้ให้
ปลาวาฬ
เออรู้แล้วรู้แล้วใจเย็นเย็นใจเย็นไว้ก่อนนะ
ปลาวาฬปลาวาฬ
คืออย่างนี้ปลาวาฬตัวเนี้ยพี่เอกกับพี่ฝนเคยช่วยเขาเมื่อนานมาแล้วอ่ะ
โอ้ปลาวาฬช่วยตอนไหนอะจำไม่ได้
ที่ผ่าคลอดให้เขาไงตอนเนี้ยแม่เขาอยู่ข้างล่างจมอยู่ใต้น้ำไปช่วยหน่อย
โอ้ จมน้ำเหรอปลาวาฬจมน้ำได้ไงอะ
เออแม่ปลาวาฬจะจมน้ำได้ไงตัวเขาใหญ่ออกเอ๊ะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกันนะ
มีอะไรบางอย่างเกิดอันตรายหรือเปล่า
เขาบอกว่ามีมีเหมือนจะเป็นแหหรืออวนติดอยู่อ่ะ
อวนงั้นเหรอ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปดูให้นะรออยู่นี่ก่อนนะทุกคน อยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่า ว่าแต่ว่าจมอยู่ลึกแค่ไหนกันนะฮึบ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 อือหือ
เป็นไงมั่งอ่ะ
อยู่ในน้ำพูดไม่ได้บรุงบรุงบรุง
เจออะไรบางอย่างไหมอ่ะ
ยังไม่เห็นอะไรเลย
จริงเหรอ
โอ้พี่เอกว่ายออกมาได้แค่นี้ละเฮ้อไม่ไหวอะลงไปลึกกว่านี้ไม่ได้
โอ้ จอมืดดำเลยเมื่อกี้นี้น่ะ
เออตัดมานี่ไงว่าแต่ว่าแล้วเราจะลงไปช่วยเขายังไงถ้าทางจะจมอยู่ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
อืมเราไม่มีเรือดำน้ำซะด้วยสิ
เป็นปลาทำไมจมน้ำได้นะงั้นไปขอยืมคนคนนั้นกันดีกว่าพี่ฝน
ขอยืมอะไรเหรอ
ขอยืมอุปกรณ์สำหรับลงไปช่วยปลานะ
เออเป็นความคิดที่ดีเลย
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
เอาสวัสดีครับผู้ใหญ่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยนะครับ
อืมเรื่องออกกำลังกายสู้เอานั่นเขามาทำอะไรกันนะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วพวกเธอมาทำอะไรกันเหรอ
คือว่าพวกเรามีเรื่องอยากจะขอร้องนะคะ
คืออย่างนี้ครับปลาวาฬที่จมอยู่ใต้ทะเลครับเราอยากลงไปช่วยเขานะครับไม่ทราบว่ามีอะไรพอที่จะให้เราลงไปช่วยได้หรือเปล่า
ปลาวาฬปลาวาฬจมอยู่ใต้ท้องทะเลหนูก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าเขาจมเรื่องอะไร
รองอาจารย์ใหญ่เคยทำเรือดำน้ำไม่ใช่เหรอครับ
เรือดำน้ำอย่างนั้นเหรออ้อจะนึกออกแล้วใช่จริงๆด้วยเรือดำน้ำอันนี้นะฉันพัฒนามาเรียบร้อยแล้วมีเครื่องครบทุกชิ้นเหรอ
สรุปแล้วชุดนี้เราจะใช้ทุกคลิปเลยใช่ไหมครับ
อ่ะจุดเด่นใช้ได้ตลอด
อืมปรับความดันได้ด้วยแปลกดีชะมัดเลย
เอาละนะนั่นเรือดำน้ำรับรองรับประกันได้เลยว่าสามารถลงไปในน้ำลึกๆได้แถมลงไปใต้โลกยังได้เหรอ
ฉันไม่ลงไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกปุ๊กปิ๊กนายจะต้องไปช่วยฉันไปคุยกับปาวาน
จริงด้วยทีนะฉันต้องไปคุยกับปาวานแต่ฉันไม่มีชุดนี่นะ
ฮะ โอ้ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กนายอยู่ในเรือดำน้ำ
มานี่โบบู
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะมีเรือดำน้ำเป็นของตัวเอง
เอาละนะเริ่มเดินเครื่องกดปุ่มสตาร์ทได้
โอ้ออกเดินทางได้ของจริงเลยแฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ๊ะ
โอ้ข้างใต้ท้องทะเลมีแบบนี้เลยเหรอ
โอ้เนี่ยใต้ท้องทะเลในเมืองซากุระนี่ไงปะการังที่พี่เอกว่ายลงมาถึงเมื่อตะกี้เนี่ย
โอ้เออใช่จริงด้วยแฮะ
แต่ว่าน่าจะอยู่ลึกกว่านี้นะ อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ ปะการัง
โอ้ปะการังอย่างสวย
ทำไมตรงนี้มันมืดจังเลยพี่ฝน
อยู่ใต้ท้องทะเลลึกแล้วไง
โอ้โหนี่อะไรอ่ะมีหน้าผาด้วยเหรอ
เมืองซากุระมีแบบนี้เหรอ
เออเดี๋ยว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 หลบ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 
โอ้เหมือนเล่นเกมเลยพวกเรา
เอาหลบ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  เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวขอยืมใช้มั่งนะ
ขอยืม <laughs> ยังเพิ่งยังไม่ได้ขึ้นเลยเดี๋ยวก่อนใจเย็น
อ่ะขอยืมใช้แบบนี้มั่งสวยดี
ๆนี่หลบมาทางนี้
อ๋อนั่นมนุษย์ต่างดาวเปล่า
ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวพี่เอกคิดว่าน่าจะเป็นภูเขาที่อยู่ใต้ท้องทะเลอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ฝน
เจออะไรบางอย่างแปลกๆไหมอ่ะ
หาไม่เจอเดี๋ยวพี่เอกขอกดปุ่มนี่ก่อนนะ โอ้นี่ไง ตามคลื่นโซน่านี่ไปดีกว่า โอ้มีเสียงด้วยอ่ะ
มีเสียงอะเหรอ
ก็เรามองหาเขาไม่เจอมันมืดนี่นา
เจออะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่เจอเลยเดี๋ยวก่อน นี่อะไรอ่ะ มีเสียงอยู่ข้างหน้านั้นนะพี่ฝน
เหมือนเครื่องโซน่าไงก็ไม่รู้แฮะ
ก็เครื่องนี้แหละที่เป็นเครื่องโซน่าเขาจะปล่อยคลื่นไปสะท้อนกลับมาตอนนี้พี่เอกมอง มองเห็นสิ่งบางอย่างในหน้าจอด้วย
มองอะไรงั้นเหรอ
ถ้าเราตรงเข้าไปตรงนั้นเราอาจจะเจอคุณแม่ปลาวาฬก็ได้นะ
คุณแม่ปาวานเหรอ
โหข้างล่างนี่ลึกมากเลยนะ นั่นอะไรอะ
ไหนอ่ะ
อะไรแหลมๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
หือเหมือนกับว่า มีกับดักอยู่ตรงนั้นเลยแฮะ
ไม่น่าจะใช่กับดักนะโอ้นั่นไงแม่ปลาวาฬที่เราตามหานะพี่ฝน
แม่ปาวานงั้นเหรอ
ใช่แล้วดูนั่นสิ
อ๋อจริงด้วยแฮะ
เขาติดอยู่ในนั่นแหหรือเปล่านะ
น่าจะเป็นอวนของชาวประมงหรือเปล่า
อืมทำไมอวนใหญ่ขนาดนี้กันนะ
หรือว่าเขาตั้งใจจะจับคุณแม่ปาวานนี้หรือเปล่านะ
ไม่จริงหรอกนะเมืองซากุระไม่มีคนแบบนั้นสักหน่อย
ก็อาจจะไปติดอยู่กับขยะใต้ท้องทะเลก็ได้
เดี๋ยวขอเปิดประตูก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกจะลงไปช่วยเขานะ
ระวังนะ
แม่ปลาวาฬครับ
ปาวาน
เขาว่าไงอะปุ๊กปิ๊ก
ปาวาน
เขาบอกว่าช่วยด้วยตอนนี้เริ่มจะหายใจไม่ได้แล้วเพราะว่าจมอยู่ประมาณสองชั่วโมง
ปาวาน
ทำไมจมอยู่นานขนาดนั้นล่ะ ฮึบพี่ฝนทำไมพี่ฝนลงไปเร็วจัง
พี่ฝนว่ายน้ำเก่ง
นั่นมันจมแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่ฝนว่ายลงมาใต้ท้องทะเลได้ก่อนไง
ทำไมพี่เอกว่ายลงไปไม่ได้ฮึบ
ปาวาน
ฮึบฮึบ อ้าวแล้วไม่ไม่ต้องว่ายอ่ะเดินเอาก็ได้เหรอ
เดินเอาก็ได้นะ
เดินได้จริงเหรอ
ใช่ชุดนี้ก็เดินได้
อ้าวแล้วทำไมพี่เอกลงไปเดินไม่ได้อ่ะ
<laughs> เปียกว่ายน้ำไม่เป็น
อากาศเยอะมากเดี๋ยวพี่เอกนี่มีดที่อาจารย์ให้มาน่าจะตัดได้นะ อือหือ
เรียบร้อยยังอ่ะ
มันไม่ใช่อวนนะมันเป็นเหล็กนี่นะ
เป็นเหล็กเลยเหรอ
เป็นแท่งเหล็กเลยอ่ะ
โอ้ระวังให้ดีนะ
แสดงว่ามีสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่างแล้วไม่ใช่อวนหรอกน่าจะหล่นลงมาทับเขาอะนะ
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ท่ออะไรงั้นเหรอ
ไม่น่าจะใช่ท่อนะ ในใต้ทะเลลึกมีแบบนี้จริงๆหรอ
โอ้อาจจะมีเอเลี่ยนก็ได้นะ
หรือว่าเอเลี่ยน
โอ้นั่นอะไรอ่ะ
นั่นอะไรหรอ
ปะการัง
ไม่น่าใช่ปะการังนะมัน
โอ้นั่นเมืองบาดาล
อันใหญ่มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมืองนางเงือกนี่นะ
นั่นเมืองของเจ๊นางเงือกนี่นะ
โอ้ใช่แล้วใช่แล้วเมืองที่สาบสูญไป
โอ้โหเมืองที่สาบสูญแล้วพี่ฝนวิ่งเข้าไปดูทำไมนะ
อยากไปดู
อืม เดี๋ยวก่อน
ว่าไงเหรอ
หน้าตาคล้ายๆทุ่นนะอันที่มีอยู่รอบๆเป็นสีๆเนี่ย
โอ้งั้นหมายความว่า หล่นลงมาทับเขาเหรอ
น่าจะหล่นลงมาทับเขาอะนะ แต่ว่าเป็นทุ่นจมซะอย่างนั้น เรียบร้อยละตัดเสร็จแล้วพี่ฝนรีบไปกันเถอะ
โอ้พี่ฝนยังอยากจะไปดูอันนี้ต่อเลยอ่ะ
อ๋อเมืองบาดาล
เมืองบาดาลนะใช่
ขึ้นไปแล้วใช่เปล่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกว่ายขึ้นมาก่อนนะฮึบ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 เข้ามาแล้ว อ้าวเปิดประตูให้หน่อย
เปิดแล้วเรียบร้อย
อืมรู้สึกว่าคุณแม่ปลาเขาจะไม่ค่อยมีแรงนะเฮ้ยนั่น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 
โอ้เป็นไงบ้างเหรอ
เขาเริ่มว่ายออกไปแล้ว
ไหนอ่ะ
นั่นไงเขาว่ายไปแล้ว
โอ้เขายังชั่วเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอา เอาแย่แล้ว เหมือนกระแสน้ำจะเปลี่ยนทิศแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้
ทำไงดีเราจะสามารถขึ้นไปบนบกได้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวพี่เอกขอเปิดคลื่นโซน่าก่อนอ้าวพัง
โอ้พังหมดแล้วปุ๊กปิ๊กทำไงอ่ะ โอ้โหแย่แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเรือดำน้ำจะโดนคลื่นกระแสของอะไรสักอย่างนะพัดปลิวไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
อ้าวแล้วแล้วแล้วพาเขาขึ้นมาไม่ได้เหรอ แย่แล้วพี่ฝนทำยังไงกันดีล่ะคันบังคับพี่เอกก็บังคับอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้งั้นเหรอ
ไม่รู้แล้วไฟข้างหน้า มีแค่ไฟที่จะส่องได้เห็นบริเวณข้างหน้านิดเดียวเองอะ
โอ้อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแฮะ
นั่นอะไรอะ
แสงอะไรอ่ะ
นั่นปลาวาฬลูกปลาวาฬนี่นะ
ปาวา น
เขาเขาเรืองแสงด้วยอ่ะ
ปลาวาฬ
เดี๋ยวก่อน
ปุ๊กปิ๊กเขาว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาออกไปให้
อ๋อจริงเหรอ
นั่น ทำไมเรือดำน้ำเราลอยได้เอง
ปลาวาฬ
หรือว่าปลาวาฬตัวนี้เขาจะมีพลังจิตกันนะ
โอ้จริงเหรอ
เขาเปลี่ยนแสงเป็นสีม่วงแล้วเรือดำน้ำเราก็ลอยตามไปเนี่ย
โอ้เรามองเห็นข้างบนแล้ว
ว่าแต่ว่าลึกขนาดนี้เราจะขึ้นไปยังไงอะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าเรือดำน้ำกำลังจะขึ้นมาบนบกแล้วครับ
น่าเป็นห่วงจังเลยนะสองคนนั้นจะขึ้นมาได้หรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับตอนนี้ดูเหมือนว่านี่ไงมาแล้ว
นั่นปลาวาฬนี่ครับ
โอ้โห ปลาวาฬสีชมพูช่วยสองคนนั้นมาได้สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย
ดีใจจังเลยนะสองคนนั้นรอดปลอดภัยแล้ว
โอ้ยในที่สุดก็ปลอดภัยแล้วนะคะโชคดีจังเลย